ตอนแรกถ่ายรูปมาแล้วนึกว่าจะตลกอะแต่แบบพอรูปออกมาแล้วเฮ้ยมันสวยนะ คอนเซปต์ก็เลยแบบตรงๆเลยใช้ชื่อว่าขี้เหร่เนะไม่ขี้เหร่นะ <laughs> ได้ไหมแม่
ขี้เหร่เนอะอันนี้
ถามกูเหรอ
ไม่กูชมรูปมึง
อ๋อขี้เหร่เนาะ
ตั้งคอนเซ็ปต์ให้พี่กอบบ้างดิ
อันนี้หนูว่าเหมาะกับแม่
อะไร
ชิกุลคุณย่า ชิกุลคุณย่าได้ไหม
ไม่มีอะไรดีเลยอ่ะ
มากนอกจากว่าแปลงใหม่ คำต้นความก็เป็นโรคระบาด
คำต้นต้องให้มันน่ารักน่ารักหน่อย
ยังไงแม่
คาวาอี้อย่างนี้แต่ว่าเปลี่ยนให้พี่กอฟเป็นคาวาอุ้ย
เป็น เขาว่า
อุ้ยที่แปลว่าอุ้ยคำ
อุ๊ย
คาว
คำว่าอุ๊ยวงเล็บคำ
ไปย่านนี้ก็ได้ชิบูแย่
ชิบูย่าของฉันชิบูย่าของเจนนี่
อุ้ยดอกไม้ร่วงดอกไม้อะ
เอ้ยไปเมืองนี้ก็ได้
เมืองอะไรเหรอแม่
ฮิโรชิมง
ชิบ้าแม่ แม่เหมือนหมาพันธุ์นี้เลยอ่ะ
พันอะไร
ชิบะอิ ชิบะอินุเหรอ
เมืองซัปโปโรเหรอ
ซัปโปโร
ซับอันนี้ไม่ใช่เมืองนาโกย่า เป็นเมืองน่ากลัวแย่ แต่ว่าพอเจนี่ไปเล่นหนังญี่ปุ่นน่ะมันแบบเป็นกลายเป็นหนังไทยได้นะ
หรอ
ใช่อย่างเช่น ซาดาโกะกับนกกระเรียนพันตัวน้องสาวไปเล่นเป็นซาดาโกะกับนกกระเรียนพันพรื้
<laughs> เวอร์ชันใต้เหรอ
ภาคใต้
มาจากภาคใต
เป็น้ถิ่นใต้ปกติแล้วก็แต่งชุดญี่ปุ่นก็จะแต่งแบบถ้าไม่ใช่เกอิชาก็เป็นพวกไมโกะเจนนี่ก็แต่งออกมาเป็นไมสวย
อุ้ยรู้สึกเหมือนเห็นภาพนี้แล้วอ่ะมันเป็น feel เดชาเดชาดาจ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 า
ภาพอะไรอ่ะ
เดจาวู
เดจาว
อ๋อเหรูอไม่ใช่เดชาเดชา
เดจาวูเป็นเดจาวู พวกยากุซ่าเห็นมึงถ่ายรูปเขาเปลี่ยนชื่อเลย
เป็น
ยากุซวย
นี่ สกปรกมาก อี มึงดู
ถ่ายข้างหน้าทาบ้างนะไม่ใช่ทาตรงแก้มนะทา
นั้นไม่ใช่หน้า
แต่เมื่อกี้เห็นภาพรวมอ่ะปกติอ่ะชุดต้องค่าหน้าใช่ป่ะแต่เมื่อกี้ค่าหน้า
คาวาอิต้องเติมปกติคาวาอิเดสอันนี้เป็นคาวาอิเดส
ไม่คาวาอิ คาวาอิ นะ
ไม่ใช่หรอก
คาวาอิ
ชื่อไหนสรุป
ไม่รู้อ่ะ
คำว่าอีเด็ด
คอนเซ็ปต์เดี๋ยวไปขึ้นเขียนเฉยๆแล้วเขาโหวตไปแล้วไอ้มึงเอาคอนเซ็ปต์มึงเอาอะไรก็ไป
อ่ะโอเคโอเคอ่ะงั้นคอนเซ็ปต์ของก๊อตจิค่ะ ก็บอกคนไม่ดู อ๋อคนฟังเหรอคาวาอิเดส
อ่ะญี่ปุ่นที่เหมาะกับฉันก็คือเทมปุเระ
ซุปมีศพ
มิโซะ
มิโซะ
ตก
โดนด่าหน้าเบะเลย
เมนูนี้ก็เหมาะนะแคลิฟอร์เนียโลง
โลแม่โล รูปนางมีทุกอย่างเลยที่เป็นความญี่ปุ่นยกเว้นซูชิ เรียกว่าซูชิหาย หน้านางเหมือนเมืองหลวงญี่ปุ่นเหมือนกันนะ
อะไร
โตเกิน
โตเกียว
อ๋อเหรอ มึงเหมือนเพื่อนเซเลอร์มูนเหมือนกันนะ
ใช่ค่ะ
เซเลอร์วีเนีย เซเลอร์วีเนีย
หน้ากากทักทีโด ผู้ชาย
ผู้ชาย
ทักทีโด
ผู้ชายทัก
แมวมันชื่ออะไรแล้วอะ
ลูน่าเอ็มนี่ชื่อเป็นญาติกับลูน่า
ชื่อว่า
โมนา
น้องโมนา
น้องโมนา
เพื่อนเซเลอร์มูนเซเลอร์วีเนีย
ตัวแทนแห่งดวงจันทร์จะปูปังเจ้าเอง
เซเลอร์วีเนีย
ถ่ายรูปนะคะคาวาอี้สไตล์แบบญี่ปุ่นนะคะเพื่อให้เข้ากับคอนเซ็ปต์ staycation ของเรานะคะเราถ่ายที่โรงแรมมายูแบงคอกใช่ไหมก็เลยใช้คอนเซ็ปต์ในการถ่ายรูปว่ามาอยู่มายูอ่ะน่ารักจัง ก็คือกูไม่ออกไปไหนเลยวันๆ
พี่ก๊อฟนั่งบนตัวเองอ่ะมึงคิดดูดิ
หิน
เอาหินเหรอ
ไม่ใช่
อ๋อเหรอมันเหมือนเป็นว่าเป็นคอนเซ็ปต์ของสวนเซนที่หลอมรวมเป็นหนึ่งเดียว
เหมือนจากชุดยูตาแก่เลย
ยูตะแก่
ด่าแก่ไม่ว่าแต่ด่าเป็นตากูตบนะ
อยู่ตะแก่
พี่ก๊อฟไม่เหมือนคนญี่ปุ่นพี่ก๊อฟเหมือนคนปี้ปุ่นเลย
เฮ้ยชีวิตหรอชีวิตหรอ
ชีวิตความปี้ปุ่น
พี่ก๊อฟถ่ายรูปอย่างนี้เหมือนรู้อนาคตเลยนะคะ
ทำไม
ลม
ถือร่มเหรอถ่ายไปก็เท่านั้นแหละขี้เหร่เนะหรือจะสู้ขี้เหร่นะ จะสู้เหรอจะสู้ขี้เหร่นะอ๋อ
ขี้เหร่เนาะ
ไม่ดูญี่ปุ่นนะ
อะไรนะ
ญี่สุน
คนญี่ปุ่นนึกไม่ออกจะพูดอาโนอาโนอันนี้เรียกอาโน
จริงๆลาก่อนอะสำหรับฉันน่ะไม่ใช่ไซโยนาระนะ ไซโยนาเละ ไซโยนาเละเลย โดนตบหน้าเละเลย แต่เวลาหนูโดนด่าบ่อยๆหนูก็เหมือนตัวการ์ตูนเนาะ
การ์ตูนอะไร
ชินจัง นั่นก็ชินจังนะจอมแก่ มารุแก่
โดเรมา ชิซุเกะ
ชิซุกะ
มันได้หมดเลยอ่ะ
พี่เต็งก็เหมือนโดเรมอนนะ
ทำไม
โดเรมอนเท่ง
นั่นซีมันเท่งฉันเป็นตัวอาราเล่
ทำไม
แต่ชื่อเต็มอาราเล่ล่อน
อันนั้นก็เป็นการ์ตูนวันพีซอันนี้หล่อนก็เหมาะกับการ์ตูน
เรื่อง
เป็นการ์ตูนวันเผา วันพระไม่เหมาะออกมาไม่ได้
เรื่องวันเผา
วันพระออกมาไม่ได้ต้องเป็นวันเผา
มาค่ะได้เวลาเฉลยรูปกันแล้วนะคะที่เราถ่ายรูปคาวาอิเนะสไตล์ญี่ปุ่น
ค่ะมา
แต่ว่าพวกเราเหมือนจะมาว่ายน้ำ
นะคะ
อ่ะ
เหมือนมาว่ายจริงๆอ่ะ
ไหนอ่ะ
ก็คือถ้าถอดยูกะตะออกข้างในก็จะเป็นชุดว่ายน้ำหรอ
ไม่ได้ใส่อะไรมาเลย
อุ้ยอยากถอดเลยอ่ะ
โอ๊ย
เฮ้ยเอ้ยนี่แพ่นะเอ้ยทำให้เห็นเปลี่ยนหน้า
ไม่ใช่ตื่นเต้นนะกลัวมาค่ะดูรูปที่เราถ่ายมากันนะคะเริ่มที่รูปแรกค่ะ น้องสาวหวานมา
แล้วกูบอกว่าถ่าย10รูปก็พอตอนถ่ายก็ไม่ได้นับหรอกพออีปอนเอามาให้เลือก1
ก
2 3 9 10กดอี10รูปจริงๆ
อีมดก็คือว่าจำกัดไว้เขาบอก10รูปก็คือถ่าย10รูป
แต่ก็ดีเพราะมันสวยตั้งแต่รูปแรก
แล้วรูปที่เลือกเป็นรูปที่เท่าไหร่
แต่ เนี่ยรูปแรกไงเพราะ2ถึง10ไม่สวยเลย โตเกินจริงๆเกินล่มไปเลยหัว
นี่ไม่ได้แสงธรรมดาด้วยเป็นแสงกระสือ ที่มาลอยอยู่
อ๋อ ก็ได้อีก feel หนึ่งดูเป็นพระอาทิตย์ตกยามเย็นอย่างนี้
ไม่สนนางแบบเลยเหรอ
ไม่อ่ะข้ามๆไป
เฮ้ย
ให้ feel แบบว่านั่งอยู่ในสวนอย่าง
แบบว่าลูกหลานไม่มาเยี่ยมอย่างเงี้ยว่าเอ้ยแบบเหงาแบบลูกหลานไม่มาเยี่ยมอ่ะ ลูกหลานพาออกมาตากแดดอาทิตย์นึงเลยไม่เอากลับเข้าบ้านเลย
หรอใจมีความรู้สึกว่าตอนถ่ายอยากรู้สึกว่าเอ้ย feel แบบรอแฟนมาอ๋อรอลูกหลาน
ลูกหลาน
ออกมาเป็นภาพรอลูกหลาน
เหมือนคนป่วยที่อยู่ในโรงพยาบาลนานที่สุดอ่ะคือเป็นรุ่นพี่เลย
ทั้งหมดนะคะทั้ง3รูปเราจะให้พนักงานที่มาอยู่แบงคอกเนี่ยเป็นคนเลือกว่ารูปใครจะชนะไปนะคะ
ซึ่งพนักงานที่นี่มีทั้งหมด2 คน ให้โอกาสทุกคนได้เท่าเทียมกันบ้าง
คนที่ชนะก็คือ คนนี้
ขอบคุณนะคะพนักงานที่มาอยู่แบงคอกนะคะที่อุตส่าห์เลือกรูปของดิฉันนะคะก็ งั้นดิฉันจะตอบแทนด้วยการมาอยู่ที่นี่ตลอดชีวิตเลยดีกว่า
กูอยากให้เห็นออกไปที่อื่นนะ
ไม่กูจะเอารูปกูติดไว้ข้างหน้า
และเขียนข้างล่างว่าห้ามเข้า
ไม่ได้
คนนี้ห้ามเข้า
โทรศัพท์นี้ไม่ใช่แล้วเนาะ
โดนเลย